นะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยคงไม่ใช่จํากัดอยู่เฉพาะเป็นเรื่องของชาวบ้านอีกต่อไปนะครับพวกเราทราบไหมครับว่าองค์การนาัมาโลกเนี่ยได้มีข้อกําหนดชัดเจนนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะต้องดําเนินการภายใต้อ,องค์กรของรัฐเพื่อที่จะผลักดันการใช้สมุนไพรนะครับนะบแล้วก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นกลมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการพัฒนานำเอาสมุนไพรตำรับต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อบำบัดโรคนะครับนะฮะมากกว่า40-50ตํารับแล้วก็จะเพิ่มเป็นร้อยตำรับภายในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ยมันมีฤทธิ์ไม่ได้รุนแรงนะครับเราถึงต้องพยายามที่จะใช้ยาใช้สมุนไพรหลายๆชนิด นะครับในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันบําบัดโรคมะเร็งเราไม่อยากจะใช้ชนิดเดียวนะครับยังผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ําสมุ100นไพรร้อยเปอรนต์ี่ยนะครับมันจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถต้านมะเร็งป้องกันการเติบโตฆ่าเซลล์มะเร็งและป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ถึง11ชนิดด้วยกัน บอขอย้ำว่าทําไมเราต้องใช้หลายอย่างเพราะว่าการออกฤทธิ์น้อยๆเนี่ยจะทําให้มะเร็งไม่ยื้อยาแต่การฆ่าแบบเสียพลันเนี่ยเป็นการตายแบบอึกฤทคุกโครมจะทําให้มะเร็งนั้นตื่นตัวแล้วก็สร้างเกราะกําบังโดยการสร้างโปรตีนสื่อสารทําให้ลูกหลานมันดื้อต่อยาที่เคยฆ่าแม่มันไปแต่การที่มะเร็งเนี่ยฆ่าแบบเลือดเดย็นนั่นเองนะครับค่อยๆฆ่าทีละน้อย ไม่ทันป้องกันใช่ไหมเหพราะนั้นภรรยาทั้งหลายเอาไปใช้ได้นะครับค่าเดียลน,น้อยนี่นะครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับสมุนไพสานสิบเก้าชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจากคํจาจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมถึงสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับ,นะรบเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสรรพคุณเป็นยาถูกนํามาใช้เพื่อบาบัดโรคป้องกันรักษาโรคหรือรัง ขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัดแต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษรอกมาพาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันมือสันอะไรประมาณนี้นะครับนะครับสมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับนะครับอันนี้เราดูครับสมุนไพรที่เรานํามานีเนี่ยนะครับเราคัดกรองอ่านตํารา นะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีนเพราะว่าสมุนไพรที่เรานำมานั้นอ่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น14ชนิดสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน6ชนิดนะครับ ฤทธิ์เย็นกลาง6ชนิดนะครับรวมๆกันแล้วนี่ทำไมต้องมีหลากหลายก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกติเนี่ยเช่นคนที่กําลังตับอักเสบจะทําให้ไตอ่อนแอไปด้วยตับอักเสบหมายถึงตับร้อนนะครับก็ต้องมีสมุนไพรเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตยที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกําลังอ่อนล้าไตากําลังอ่อนแรงก็ต้องการ สารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพละกกาลังเหมือนเดิมนึกภาพออกนะครับดังนั้นเนี่ยเราถึงจําเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับต่อไปนะครับโรคเรื้อรังครับโรคเรื้อรังเนี่ยฟังแล้วทุกคนต้องกลัวนะครับหมอขอบอกว่าต้องกลัวไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับโรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับ ชุกชุมมากนะครับความดันโลหิตสูงครับคือระเบิดเวลานะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอมัมพฤกษ์อัมาพาตมันไปติดตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามมานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิตเกิดจากการไม่เสียสมดุลจากการกินอาหารไม่ถูกส่วน จากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหารจากการที่มีความเครียดสูงจากการที่ขาดการออกกำลังกายมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความนโารุ่สูงโ,โรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมาพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับรวมทั้งโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด,ด้วยนะครับตำรับพิกัดตรีพลาคือผลไม้ผลไม้ให้คุณสอย่าง นะครับก็คือมาขามป้อมสมอไทยสมอพิเพกนะครับทั้ง3อย่างนี้นี่นะครับเหมาะกับโรคที่เกิดขึ้นในทุกธาตุนะครับทุกธาตุก็คือทุกอวัยวะทุกฤดูการทุกอายุครับเป็นตำรับที่ใช้ตั้งแต่โบราณทั้งไทยและอินเดียมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายมีคุณสมบัติในการป้องกันและบำบัดโรคมะเร็งลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหรือต้านเบาหวานนั่นเองป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหารปกป้องตับ ปกป้องการติดเชื้อทั้งในช่องปากเยื่อบุลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่บำรุงประสาทคลายกางังวลปลอดภัยมากนะครับนะฮะในโบราณก็ใช้ในเรื่องของขับพิษนะครับช่วยย่อยดูดซึมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันต่อมาคือพิกัดหรือตำรับจัตุพลาธิกะเพิ่มสมอเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือสมอเทศเพิ่มสรรพคุณเข้ามานะครับนะฮะการแก้ลมพิการแก้โรคตาบำรุงธาตุบำรุง,ร,งร่างกายนั่นเองนะครับ ภนะายธาตุก็คือรู้ถ่ายลู้ปิดก็คือในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยระบบการขับถ่ายถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับนะฮะท้องผูกบ่อยๆสารพิษก็ไม่ถูกขับใช่หรือไม่ชอบไหมครับที่ไม่ถ่ายสามวันชอบปะไม่ชอบนะครับนะฮะท้องเสียบ่อยๆก็เสียแร่ธาตุเสียสารอาหารขาดสารอาหารเล็กๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทําให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบทางเดินอาหารที่ปลอดภัยไม่ท้องเสียไม่ท้องผูกเนี่ยจะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ก็คือจุดเด่นอันต่อมานะครับก็คือพิกัดตรีสมอก็คือประกอบไปด้วยสมอทั้งสามอย่างนะครับก็คือสมอไทยสมอบิเภกแล้วก็สมอเทศนะครับแก้เสมหะบารุงธาตุแก้ไขคําว่าบํารุงธาตุในที่นี้ก็คือบํารุงเกี่ยวกับส่วนที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายทั้งหลาย นะครับก็จะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเองอันต่อมาก็คือพิกัดตรีพิจักนะครับก็คือประกอบไปด้วยลูกผักชีล้อมลูกจันทร์การพลูสารพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสารสําคัญอะไรบ้างและมีผลต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้างนะครับนั้นสิ่งที่เรานํามาเนี่ยเป็นการประมวลเอาความรู้ของโบราณมาร่วมกับ ความรู้เทคโนโลยีของการแพทย์สมัยใหม่แล้วนำเอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลรวมกันเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ครับจุดเด่นก็คือแก้ลมครับท้องอืดกินอาหารแล้วรู้สึกเลยว่ามันแน่นๆมันจุกเสียดมันรู้สึกมันไม่สบายท้องมันขึ้นไส้มีความสุขไหมครับนี่แหละครับเห็นแล้วไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้เนี่ยอย่างมากเราก็กินยาท่าน้ําขาวใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่าการกินยา,าธาตุกับไม่กินเนี่ยมีผลไม่ต่างกันแต่ว่าเวลาเป็นทีไลต้องกินยา,าธาตุน้าขาวใช่ไหมจริงๆแล้วอาการพวกนี้เนี่ยก็ผีบอกนิดหน่อยก็คือว่าดีไม่ดีก็กินไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าต้นเหตุอยู่ที่ไหนต้นเหตุของท้องอืดอยู่ที่ไหนต้นเหตุของอาการจุกเสียดอยู่ที่ไหนไม่สบายท้องอยู่ที่ไหนเพราะมันไม่สมดุล ของการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของลำไส้การหลังกรดไม่สมดุลน,นะครับนะสิ่งไม่สมดุลทั้งหลายคือคำตอบของความทุกข์ทรมานของโรคร้ายต่างๆวันนี้เรากำลังจะมาทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยสมดุลครับเมื่อสมดุลแล้วทุกอย่างดีหมดนั่นคือคำตอบนะครับนั้นเนี่ยสมดุลดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะบอกว่าจุดเด่นเรื่องสมุนไพรที่ออกฤทธิ์กันประสานกันอย่างสมดุล ทั้งริดร้อนริดอุ่นริดเย็นและริดกลางนะครับสมุนไพรริดร้อนได้แก่เยอะแยะนะครับนะก็มีเอกสารต่อไปค่อยๆศึกษานะครับนะสามสิบเก้าอย่างมันเยอะไปมันไม่เยอะไปแต่มันอาจจะเยอะในช่วงแรกที่เรายัางไม่คุ้นเท่าน,นั้นเองนะครับนะริดอุ่นริดเย็นริดทั้งหลายต่อไปครับเราใช้ทุกส่วนของสมุนไพรพวกเราดูนะครับตั้งแต่รากและหัว ขิงกระชายดำบัวหลวงพวกนี้เนี่ยเป็นรากและหัวต่อมาเราใช้ใบหรือหรือทั้งต้นมาด้วยกันเช่นบัวบกเตยสระแหน่หม่อนและหญ้าริ้นงูและภูขาวนะครับใช้เปลือกต้นและเปลือกรากนี่ครับนี่ก็คือส่วนของสมุนไพรพวกเราทราบไหมครับว่าแต่ละส่วนมันจะมีสารแต่ละกลุ่มออกริ์ตาก,กันากันดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งเมล็ดทั้งทั้งราก ทั้งเปลือกรวมกันหมดทุกอย่างในที่นี้เนี่ยมีครบทั้งสิ้นนะครับจากนั้นเนี่ยมีครบรถครับรถของสมุนไพรไทยเนี่ยมีทั้งหมด9อย่างแต่รถที่เราไม่นำมาคือรถเบื่อเมาไม่เอาใช่ไหมครับชอบไหมครับ <laughs> รสในที่นี้เนี่ยหนึ่งรถอาจจะประกอบไปด้วยสารสำคัญ10อย่างดังนั้นเนี่ยเรามีรถทั้งหมดเนี่ย 8รสด้วยกันครับตั้งแต่รสฝาดรสหวานรสผมรสเผ็ดร้อนรสมันรสหอมเย็นรสเค็มและรสเปรี้ยวมีครบหมดลองวิเคราะห์ดูนะครับดื่มแล้วลองวิเคราะห์ดูว่ามันครบทุกรสหรือเปล่านะครับเผ็ดร้อนอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเราเกรงว่าถ้าเผ็ดร้อนมากไปก็จะมีปัญหาเรื่องของการดื่มใช่ไหม โอเคดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีรสหวานแน่นอนเปรี้ยวแน่นอนขมแน่นอนเฟื่อนแน่นอนอีกเยอะแยะนะครับทั้งหมด8รสเรามาดูว่ารสเหล่านี้เนี่ยรสขมแก้น้ำดีบำรุงโลหิตนะครับมีตัวยาพวกแอนคลลอยเป็นหลักนะครับมีทิศทางเป็นเภสัชวิทยานะครับรสพวกนี้ได้แก่บัวบกเตยหอมเก๊กควยสมอไทยพวกนี้เคี้ยวแล้วจะขมขมนะครับอันต่อมาครับก็คือรสหวานครับทำให้ชุ่มชื่นบำรุงกำลังแก้ทอ้ออ่อนเพลีย นะครับมักจะมีตัวยาที่เรียกว่าไกลโคไซด์อยู่นะครับมีน้าําตาลเกาะเช่นซัปโปนินต่างๆนะรปรับสมดุลการทํางานของร่างกายนะครับได้แก่เกากี้เกากี้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับนะบแล้วก็มีหลอหางกล้วยชะเอมเทศและเสกตีนะครับนี่นตัวอย่างอันต่อมาก็คือรสเปรี้ยวกัดเสมหะฟอกเลือดระบายอุจจาระธาตุมีตัวยาเป็นกรดอินทรีย์แล้วก็ฟีนโนลิกนะครับได้แก่มะขามป้อมสมอไทยกระเจี๊ยบแดง แปดตุ๊กเก่ากี้และเสียนจารถฝาดเป็นฝาดสมานนะครับนะฮะทำให้ลําไส้บีบตัวน้อยลงในคนที่ปวดท้องท้องมวนตลอดเวลาคนที่เป็นโรคลําไส้แปรปรวนเนี่ยเหมาะที่สุดเพราะว่ามันแปรปรว,วนแปลว,ว่ามันมาไม่สนใจเวลาใช่ไหมครับนะหลายคนเนี่ยเป็นนะครับอารมณ์ไม่ดีก็เป็นอารมณ์ดีก็เป็นนะครับนะรบหรือไมเกรนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือยังไม่รู้สาเหตุ อาจจะทราบว่ามันมีสารมาทาให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วก็ปวดตุบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้สาเหตุเหมือนเดิมเราจะเห็นว่าโรคไม่รู้สาเหตุทั้งหลายก็คือโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลของการทํางานของอวัยวะต่างๆนั่นเองและสมุนไพรเรามีสารสําคัญที่จะเข้าไปทําให้กระบวนการทํางานของอวัยวะทุกอย่างสมดุลกันหมด นั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตเราจะยกระดับขึ้นมาทันทีอาการต่างๆที่รบกวนอยู่นะครับความทุกข์ทรมานที่บั่นทอนชีวิตเราอยู่นั้นจะดีขึ้นเสมอเลยองค์การอารามัยโลกแนะนําให้เราได้พรึกษาเคมีจากธัญญพืชนะครับอย่างน้อยวันละ500กรัมหรือครึ่งกิโลหลายคนบอกผักผลไม้ให้ปีมากเลยฉันกินแตงโมครึ่งโลสบายบือเลยทุเรียนครึ่งโลยา่ เขาจำกัดว่าใน500เนี่ยเป็นผลไม้ห้ามเกิน200กรัมนะคะเพราะฉะนั้นจะไปกินแตงโมครึ่งกิโลได้ไหม <c oughs> ไม่ได้ครับที่เหลือต้องเป็นผักใบหรือตอนสมุนไพรนะครับนั่นหลายคนจะขี้โกององค์งการอารณามัยมโลกฉันจะกินสับประรดหวานๆช่ำๆสักครึ่งลูกก็ปาก็ไปครึ่งโลเพราะฉะน,นั้นองค์การอารณามัยโลกแนะนำม,มาฉันทำตามแล้วไงดีไหมครับ